คุณผู้ชมคะใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ หลายพื้นที่ก็จะคึกคักและก็เต็มไปด้วยความหวังของเหล่านักเสี่ยงโชค แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่บรรยากาศนั้นตรงกันข้ามเลยค่ะ ก็คือที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย พื้นที่ส่งออกคนขายลอตเตอรี่แหล่งใหญ่ของเมืองไทย ใครที่ซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำลองสอบถามคนขายดูนะคะ90%เนี่ยมาจากที่นี่ทั้งนั้นค่ะ วันนี้คุณอรรถพล ดวงจินดาจะพาไปดูบรรยากาศที่อำเภอวังสะพุงก่อนวันหวยออกนะคะว่าจะเงียบเหงาแค่ไหนติดตามจากรายงานค่ะ
บ้านเรือนปิดสนิทล็อกด้วยกุญแจแน่นหนา ส่วนบ้านที่เปิดอยู่ก็มีเพียงคนแก่และเด็ก บางทำขนมขายเล็กๆน้อยๆ บางนั่งนั่งนอนๆคลายร้อน รอคอยลูกกลับบ้าน แม้แต่ถนนก็เงียบสงัด เป็นสิ่งที่ชาวบ้านตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเผชิญหน้าตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว ก่อนวันหวยออก1สัปดาห์คนหนุ่มสาวไปจนถึงวัยกลางคน จะออกไปขายลอตเตอรี่ตามเมืองใหญ่ทั่วประเทศ หลายหมู่บ้านตกอยู่ในสภาพร้างไร้ผู้คน คนชราหลายคนรู้สึกเงียบเหงาทุกครั้งเมื่อใกล้วันหวยออก
ไป5 วัน 6 วันแล้วก็กลับมาไงนะ ก็อยู่กับหลานก็บ่งับเหงาปานใดหรอกธรรมดา
ทองคำพลซาคนขายลอตเตอรี่ตลาดวังสะพุงตั้งใจไว้แล้วว่างวดนี้จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเธอยอมแลกระหว่างบ้านเงียบเหงายามนี้กับความมีสีสันเมื่อตอนที่กลับบ้านอีกครั้งพร้อมเงินและของฝาก
เงียบมาก <laughs> เขาลงไปโน่นกันหมด มันก็ไม่ค่อยอันนี้หรอก เพราะว่าเขาก็ไม่ปล่อยทิ้งไว้ ก็มีลูกเต้าเขาดูแลอยู่ ซื้อของซื้ออะไรฝากคุณแกเนาะก็ดีใจเนาะ มีคนซื้อของไปฝากลูกเต้ามาปลอดภัยใช่ไหม ดีใจสิ
ทุกๆเดือนหญิงสาวต้องละทิ้งบ้านเกิดที่วังสะพุงมาขายลอตเตอรี่ย่านบางกะปิกรุงเทพติดต่อกันมานานกว่า10 ปีแล้ว
ทำไงได้คะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกกินอย่างนี้ค่ะก็ต้องหาค่ะโทรหาทุกวันค่ะคิดถึงลูกก็โทรหาลูกทุกวัน
ตำบลทรายขาวมีทั้งหมด 20 หมู่บ้าน ชาวบ้านประกอบอาชีพทำการเกษตรและขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริม
คือจะไปขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริมกลับมาก็มาทำไร่ทำนาคนเฒ่าคนแก่ก็เอาไว้บ้านนะครับถ้าส่วนมากจริงๆอยู่บ้านเลี้ยงหลานให้กับลูกเต้าที่ไปหาเงินรีบขายลอตเตอรี่
รายได้เฉลี่ยของการขายลอตเตอรี่ตกคนละ 5,000 ถึง 30,000 บาทต่องวด แต่ละงวดจึงมีเงินเข้าจังหวัดเลยกว่า 100 ล้านบาท อรรถพล ดวงจินดา รายงาน